กาสวัสดีเอฟซีเบิร์สู้ๆมากพี่น้องมากโอ้วานซินโบนิกินโดนไปได้พี่น้องตั้มฮุงพี่น้องตั้มฮุ้งเด้อพี่น้องเลยนี่ลงเส็ขหางนี่เลยป๊อปปมไผ่บ้างเห็นซสุดมากพระมงไผ่พี่น้องอพี่น้องเลย <laughs> mh nó mh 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 Ừ. bạn mh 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 อืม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 เอาข่เหนียวอืมอืมอืมออดกวนขวั่นเอืมเหนียวเลยอ๋อแซ่บดีไหมเหรอ người ấy Ừm. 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 Còn đi áp cổ đi nữa. Ừm. Ừm. Mà đâu biết nó được. Ừm. Rồi. Cái ước mà rồi. À được.

嗯。Mm.